เพื่อนๆ เคยคิดกันไหมครับว่าสักวันเราจะสามารถรักษาผู้ที่ติดเชื้อ HIV ให้หายขาดได้ เนื่องจากในปัจจุบันถ้าหากติดเชื้อ HIV แล้วจะต้องทานยาต้านไวรัสไปตลอดชีวิต เพื่อควบคุมเชื้อไม่ให้แสดงอาการ แต่ล่าสุดมีข่าวดีที่น่าตื่นเต้นมากๆครับ นักวิทยาศาสตร์กำลังพัฒนาเทคโนโลยีสุดล้ำที่ชื่อว่า CRISPR CRISPR นะครับ อ่านว่า Chris แล้วก็ Spur มันเหมือนกรรไกรจิ๋วระดับโมเลกุลที่สามารถเข้าไปตัดเชื้อ HIV ออกจาก DNA ของเซลล์เราได้เลยครับ เรานึกภาพตามนะครับ เชื้อ HIV เนี่ยมันจะฝังตัวเข้าไปในรหัสพันธุกรรมของเรา เจ้า CRISPR เนี่ยแหละครับที่จะเข้าไปตามหาแล้วก็ตัดมันออก ตอนนี้มีงานวิจัยหลายชิ้นเลยครับ อย่างเช่นที่มหาวิทยาลัยอัมสเตอร์ดัมหรือบริษัท Excision Biotherapeutics ที่กำลังพัฒนายาชื่อ EBT 101 ซึ่งกำลังทดลองในมนุษย์แล้วด้วย โดยใช้หลักการของ CRISPR นี่แหละครับ เข้าไปจัดการกับเจ้าเชื้อร้ายตัวนี้ แม้ว่าตอนนี้จะยังอยู่ในขั้นทดลอง และมีความท้าทายอีกเยอะ ทั้งในเรื่องความปลอดภัยและการกำจัดเชื้อให้หมดจดทุกเซลล์ในร่างกาย แต่นี่คือก้าวสำคัญที่จุดประกายความหวังครั้งใหญ่เลยนะครับว่าในอนาคตอันใกล้ ผู้ติดเชื้อ HIV อาจไม่ต้องกินยาไปตลอดชีวิตอีกต่อไป ก็เป็นที่น่ายินดีจริงๆนะครับเนี่ยที่มนุษย์เราสุดท้ายก็จะสามารถเอาชนะธรรมชาติได้